ดวงชะตาของชาวราศีพฤษภหลังจากดาวพฤหัสย้ายราศีคุณจะเป็นอย่างไรบ้างมาดูกัน สำหรับชาวราศีพฤษภนะครับการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายของดาวพฤหัสตรงนี้จะมีผลลัพธ์ที่ดีแก่คุณอย่างเต็มที่กันเลยทีเดียวเรียกได้ว่านะครับดาวพฤหัสเองมาจากเรือนลาภะเรือนของโชคลาภขณะที่ดาวลาภะโชคลาภตรงนี้โคจรเข้าไปสู่ในภพเรือนของกดุมภะหรือเรือนการเงินแน่นอนแหละครับว่ามันจะเป็นลักษณะของการที่เรียกว่าการเงินจะก่อลาภในเรื่องราวของการที่จะได้โชคได้ลาภหรือการเงินของคุณนั้นจะมีเกณฑ์การได้เงินก้อนใหญ่เงินก้อนโตรายได้แบบฟลุกๆหรือใครคาดหวังเงินที่เข้ามาแบบเสี่ยงโชคแล้วแล้วก็คุณก็จะมีโอกาสที่จะได้รับสิ่งนั้นกันเลยทีเดียวเรียกได้ว่านะครับจุดตรงนี้ของคุณนั้นกับการเปลี่ยนแปลงของดาวพฤหัสจะส่งผลลัพธ์ที่เป็นบวกแก่ชาวราศีพฤษภโดยเฉพาะในเรื่องราวของการหาเงินได้คล่องขึ้นดีขึ้นนั่นเองนะครับเพราะว่าดาวพฤหัสเองถึงแม้จะเป็นปลาก็จริงแต่เขาก็ยังได้ตำแหน่งเป็นอุจจาวิราชอีกด้วยเพราะฉะนั้นความหมายที่กำลังเข้มแข็งแบบนี้ก็จะเป็นลักษณะของการให้คุณแก่ดวงชะตาของชาวราศีพฤษภเป็นอย่างดีนั่นเอง